ขีดขีดขีด รีวิว Samsung Galaxy A17 5G สมาร์ทโฟนคุ้มค่าสเปคเกินราคา สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ติดตามช่อง Mobile Verse วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากตระกูล Galaxy A Series อย่าง Samsung Galaxy A17 5G สมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้มือถือราคาไม่แรง แต่ได้สเปคที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไป การเล่นโซเชียล และยังรองรับเครือข่าย 5G ที่กำลังมาแรงในปัจจุบัน Samsung ยังคงรักษาคอนเซปต์ของ Galaxy A Series ที่เน้นความคุ้มค่าดีไซน์สวยใช้งานลื่นไหล แต่ครั้งนี้ Galaxy A17 5G มีการอัปเกรดที่น่าสนใจทั้งในเรื่องของหน้าจอชิปเซ็ตกล้องและแบตเตอรี่เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารุ่นนี้จะน่าใช้ขนาดไหน ขีดขีดขีด ดีไซน์และหน้าจอ Samsung Galaxy A17 5G มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูบางเฉียบและดูทันสมัยตัวเครื่องใช้วัสดุพลาสติกคุณภาพสูง เคลือบผิวด้านให้สัมผัสไม่ลื่นมือ และยังช่วยลดรอยนิ้วมือได้ดีมีให้เลือกหลายเฉดสีที่เหมาะกับทุกสไตล์ หน้าจอใช้พาแนล Super AMOLED ขนาด 6.6 นิ้วความละเอียด FHD บวก Refresh Rate 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหัวลื่นเล่นเกม หรือดูคลิปวิดีโอได้อย่างคมชัด สีสันสดใสเหมาะกับคนที่ชอบดูซีรีส์ YouTube หรือเล่น TikTok นานๆ ขีดขีดขีด ประสิทธิภาพและการใช้งาน ด้านขุมพลัง Galaxy A17 5G เลือกใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7050 ที่รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual SIM ทำงานคู่กับแรมขนาด 8 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุด 256 GB สามารถเพิ่ม microSD ได้อีกทำให้ใช้งานได้อย่างจุใจไม่ว่าจะเล่นเกมโซเชียลแอปพลิเคชันหรือทำงานหลายอย่างพร้อมกันก็ไม่มีสะดุด ระบบปฏิบัติการเป็น Android 15 ครอบด้วย One UI 7.0 ที่ปรับแต่งมาให้ใช้งานง่ายฟีเจอร์ครบ และมีการอัปเดตความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นข้อดีที่ Samsung ทำได้ดีกว่าหลายแบรนด์ในตลาด ขีดขีดขีด กล้องถ่ายรูป อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบกล้อง Triple Camera ประกอบไปด้วย กล้องหลัก 64MP พร้อม OIS ถ่ายภาพคมชัด เก็บรายละเอียดได้ดีแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide 12MP มุมกว้างพิเศษถ่ายวิวหรือถ่ายกลุ่มเพื่อนได้ครบ กล้องแมคโคร 5MP สำหรับถ่ายใกล้ๆ กล้องหน้าให้ความละเอียด 32MP พร้อมโหมด Beauty และ AI ปรับแต่งภาพให้ดูเป็นธรรมชาติถูกใจสายเซลฟี่แน่นอน ไม่ว่าจะถ่ายกลางวันหรือกลางคืน Galaxy A17 5G ก็เอาอยู่วิดีโอรองรับความละเอียดสูงสุด 4K พร้อมกันสั่นที่ช่วยให้ภาพเคลื่อนไหวดูsmooth เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์ลงโซเชียล ขีดขีดขีด แบตเตอรี่และการชาร์จ Galaxy A17 5G มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการใช้งานได้ตลอดทั้งวันแบบสบายๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังหรือใช้งานโซเชียลก็เอาอยู่และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว 25W Super Fast Charging ช่วยให้ชาร์จเต็มไวไม่ต้องรอนาน ขีดขีดขีด ฟีเจอร์เสริม ระบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างที่ใช้งานรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 ลำโพงสเตอริโอ Dolby Atmos ให้เสียงดังและมีมิติ กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP54 เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานประจำวัน ขีดขีดขีด จุดเด่นที่น่าสนใจ 1. ดีไซน์สวยทันสมัย จับถนัดมือ 2. หน้าจอ Super AMOLED 120Hz สีสันคมชัด 3. รองรับ 5G ใช้งานลื่นไหลไม่สะดุด 4. กล้องหลัก 64MP บวก OIS ภาพถ่ายคมชัด 5. แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง บวกชาร์จไว 25W 6. ระบบ One UI ใช้งานง่ายและอัปเดตยาวนาน ขีดขีดขีด เหมาะกับใคร Samsung Galaxy A17 5G เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือราคากลางกลางแต่ได้สเปคครบครันเน้นใช้งานโซเชียล เล่นเกมระดับกลางดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปสวยรูปสวย และอยากได้สมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ขีดขีดขีด สรุป Samsung Galaxy A17 5G ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากในปีนี้ เพราะมาพร้อมกับการอัปเกรดหลายจุดที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่สวยงามการประมวลผลที่แรงพอสำหรับงานประจำวัน กล้องที่ถ่ายได้สวยทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงแบตเตอรี่อึดชาร์จไว ถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่คุ้มค่าในงบประมาณไม่แรง และใช้งานได้ยาวๆ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ขีดขีดขีด เพื่อนเพื่อนคิดอย่างไรกับ Samsung Galaxy A17 5G รุ่นนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Mobile Verse เพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือใหม่ๆนะครับ